มาพี่น้อง แกงตัวต่อใส่หน่อไม้ส้ม ตัวต่อเด้อพี่น้อง แซ่บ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  ผู้ใดบ่เคยได้กิน จะบ่ฮู้ว่ามันเป็นรสชาติแบบใด อันนี้ตัวใหญ่มันพี่น้อง ตัวแก่มัน อันนี้ตัวยังบ่ทันได้แก่ ตัวยังไม่แก่ แกงใส่หน่อไม้ดอง อาหารอีสาน สุดยอด แกงต่อใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องร้อนๆร้อนๆอันนี้แม่แก่มันตัวนะเอาไข่เอาอันเดี๋ยว เอาที่เป็นโตนะมัน โตต่อ ผู้ใดบ่เคยกินสิบ่ฮู้ว่ามันแซ่บปานใด ตัวต่อ มันสีเดียวกันกับหน่อไม้ส้ม ตัวใหญ่ๆ เอาไปสู่ยายกิน